เมื่อ vibration มันเกิดขึ้นความถี่ของการสั่นสะเทือน มันมีมูลค่าขนาดไหนก็ตาม หรือหาค่าของการสั่นสะเทือนมันอยู่ระดับไหนก็ตาม มันจะไปรวมรูปรวมร่างของอิเล็กตรอนทั้งหมด ให้กลายมาเป็นวัตถุสิ่งของนานับประการที่เรียกว่าสรรพสิ่งโอเคไหม ดังนั้นนะคะวันนี้หัวข้อมันค่อนข้างจะลึกซึ้งนะคะแต่ไม่เอามาก็ไม่ได้เผื่อมีใครที่เป็นนักคิดนักพูดนักเขียนและเป็นผู้ที่กำลังตื่นรู้เรื่องนะคะเกี่ยวกับพลังงานชีวิตเขาก็จะเอาไปขยายยอดนะคะเพื่อที่จะเป็นประโยชน์ต่อนะคะมวลรวมมากขึ้นนะคะสัจธรรมและมายามันแฝงในกันและกัน นะสัจธรรมและมายามันแฝงในกันและกันอย่างที่บอกว่าในวัตถุสิ่งของทั้งหมดเนี่ยมันก็คือมายาโอเคไหมมันเป็นมายาเพราะเริ่มต้นจากความว่างเปล่าและมีเรื่องราวของจิตเนี่ยเนรมิตมันมา